สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ เก็บกระเจี๊ยบเขียว กระเจี๊ยบเขียว กิน แก้โรค กระเพาะได้นะ ป้องกันมะเร็งลำไส้ได้ดี กินถ่ายพยาธิก็ได้ นี่มีให้เก็บทุกวันเลย กระเจี๊ยบเขียวดก เนี่ย เห็นปะ เขาออก ให้เราเก็บทุกวันจริงๆนะเนี่ย นี่ปลูกแล้วก็ มีเก็บให้ตลอดเลย มีให้เก็บตลอด <laughs> พูดไงพูดผิดพูดถูก เนี่ยเขาออกมาให้เรา เก็บไปกินได้ ต้องปลูกหลายๆต้น ส่วนนี่เอาไว้ทำเมล็ดพันธุ์ต่อ นี่ เอาไว้ทำเมล็ดพันธุ์ อันนี้ตัดปักชำไปแล้วนะ กระเจี๊ยบเขาสามารถตัดปักชำได้นะ รู้ยัง ตัดแล้วก็เอาข้อกดข้อให้จมเนี่ย สามารถ ไอ้นั่น ขยายพันธุ์ด้วยการปักชำได้ แต่อย่างที่บอกเราเคยบอกไปแล้วนะว่าเพาะจากเมล็ดดีสุด นี่ อุ้ยเราจะได้เมล็ดพันธุ์อีกเยอะแยะเลย สมบูรณ์ด้วย กระเจี๊ยบบ้านเรา ปลูกแบบอินทรีย์โอ้ยดูสิดูสิดูสิ เห็นไหม ปลูกแบบอินทรีย์ เพราะฉะนั้น เขาก็จะ เป็นเมล็ดพันธุ์ที่ไม่มีสารเคมีปุ๋ยเคมีเจือปนอยู่ในร่างกายเขานะจ๊ะ นี่ เก็บไปแกงได้ นี่เดี๋ยวก็ออกมาให้เรากินแล้วนะ รอให้โตอีกหน่อยนึง นี่ รอให้โตอีกนิดนึง เก็บปลูกได้ก็ต้องขยายเป็นนะจ๊ะทุกคน กินดีมีประโยชน์มากแต่เราจะชอบกินแบบสดๆ กินกับส้มตำน้ำตก ซุปหน่อไม้ ยำต่างๆ ยำขนมจีน สารพัดยำ ดู ให้เก็บทุกวันมีให้เก็บทุกวันจริงๆนะกระเจี๊ยบ ปลูกหลายๆต้นเนี่ยเอาไปแกงส้มได้ แต่กินสดๆอะดีลองกินดู ลองกินสดๆแล้วจะติดใจนะ อุ้ยท้องร้องใครได้ยินท้องร้องมั่ง เมื่อกี้เก็บแล้วอัดไปลงอีกช่องแล้วด้วย อัดลงหลายๆช่องได้อัดคนละครั้ง คลิปน่ะ อย่าอัดคลิปเดียวแล้วก็ไปลงทุกช่องไม่ได้ ถ้าอยากจะลงทุกช่องต้องอัดคนละคลิป เพราะมันมีเลขประจำตัวของวิดีโออยู่ ถามว่าทำไม AI ตรวจสอบว่าเป็นคลิปซ้ำอ่ะ ทำไมรู้ว่า AI YouTube ทำไมตรวจสอบว่าเป็นคลิปซ้ำนะ ก็เพราะว่ามันมีเลขประจำตัว เฉพาะ ของเขา นี่ รออีกนิดนึง พามาเก็บ จริงๆอะเพาะเมล็ดอะดีสุดแล้ว ออกให้ได้เรื่อยๆ เก็บได้เรื่อยๆ พอเขาแก่ตัวเรียบร้อยก็ตัด ทิ้งได้เลย แต่ก็เก็บกินได้หลายรอบนะ ตัดแต่งใบเขาออกหน่อยนะ เนี่ยตัดแต่งใบออก เฮ้ย เราพามาเก็บกระเจี๊ยบ ไปแล้ว ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะ อุ้ยเดี๋ยวเราจะบอกอะไรให้เดี๋ยวกัน นี่ หอมแย้แม่บีปลูกผักย้ายบ้านมาตรงนี้แล้ว ตอนแรกอยู่ตรงนู้นเนนอยู่ตรงนู้น เห็นป่ะ ตอนแรกอยู่ตรงนู้น ทีนี้เราคิดว่า มันไม่มีพื้นที่ที่ถ้าเกิดเมล็ดร่วงไปไม่มีพื้นที่ที่ หอมแย้จะ เกิด ก็เลยย้ายมาไว้ตรงนี้ เราเอาอันนี้ออกแล้ว คะน้าไดโดเคลสงสัยจะไม่รอด ไม่รอดก็เอาย้ายมาเลยนี่ ย้ายแม่บี ไปดูช่องแม่บีปลูกผักนะจ๊ะทุกคน แม่บีปลูกผักเก่ง ปลูกผักเสร็จแล้วก็เนิน ไปทำกับข้าวที่ ครัวแม่บีอาหารใต้ <laughs> เดี๋ยวนี่ แม่บีจะอยู่กับแมงลัก เห็นป่ะ เห็นแมงลักไหม เห็นแมงลักไหมเราก็ปล่อยให้เขาเป็นเมล็ดพันธุ์นะเนี่ย แมงลักเนี่ย เอ๊ะ เดี๋ยวก็จะมีเนี่ยให้หล่นอยู่หม่องนี้แหละ เนี่ย เดี๋ยวก็หล่นลงมาเกิดเต็มไปหมดเลยอู้หอมแย้แม่บีอร่อย ใครกินแล้วจะต้องติดใจอ่ะบางทีอดไม่ไหว อดใจไม่ไหวอ่ะไปถอนมากินประจำเลยโอ้โห นี่ต้องอดใจไว้ อดใจไว้ เดี๋ยวแม่บีปลูกผักจะเกิดมาเต็มเลยอยู่พี่ตลอดไป ตลอดตราบกาลนานเลยเนี่ย นะน้องบี อยู่พี่ยาวๆไปเลยนี่ นี่เห็นไหมนี่แมงลัก เห็นแมงลักไหม เห็นป่ะ เนี่ย พอเขาเริ่มแก่นะ แบบนี้นะ เอาไปโรยตรงไหนก็ได้ เดี๋ยวเขาก็จะเกิด เดี๋ยวรอให้เขาแก่ๆเนี่ย เอาไปโรยตรงที่มีดินน่ะ อย่างเงี้ย ก็เนี่ย เห็นป่ะ เอา เป็นไรเนี่ย ไม่ซูมอีกแล้ว เนี่ยโรยอย่างเงี้ย เดี๋ยวเขาก็จะเกิด ต้องกด รอลุ้น เดี๋ยวเราก็จะได้แมงลัก แล้วก็ ความแย้ไม่ไปปลูกผัก นะจ๊ะทุกคน โอเค ไปแล้ว เหมือนเดิมฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะจ๊ะ สู้กันต่อไปลุยกันต่อไปดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีๆด้วย ยังไงก็อากาศอย่าตกนะจ๊ะ แค่นี้นะ